พ่อฉันตายไปแล้วแต่ท่านไม่รู้ตัวพ่อกินข้าวเถอะค่ะ
มึงคุยกับใครอ่ะ
เงียบก่อน
กลับมาแล้วครับที่รัก
เอ้าแฟนแกไปไหนแล้วล่ะเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย
เป็นไงบ้างทำงานเหนื่อยไหม
คุณน่ะเหนื่อยกว่าผมอีกที่ต้องคอยจัดงานศพเขา
อย่าพูดถึงมันเลยเจ้าโอทำใจได้แล้ว
ทำใจ ทำใจเรื่องอะไรอะโอ ตูน ตูนไม่ได้ยินลุงเรียกเหรอ ตูน
นี่ฉันฝันเหรอ แล้วพ่อล่ะ พ่อ พ่อ พ่อยังไม่ตาย นี่เราฝันจริงๆเหรอเนี่ย
อ้าวตื่นแล้วเหรอมากินข้าวกันมาพ่อทำไว้รอละ ของชอบแกทั้งนั้นแหละกินเยอะๆนะ
ตื่นแล้วไม่เรียกกันเลยนะ
ทำไมเน็ตไม่มีขา
อ่ะมาเน็ตกินข้าวเร็วเดี๋ยวจะโอกเขารอ
รอเลยอะไรล่ะ
เน็ตก็ตายไปแล้วเหรอ ครั้งที่แล้วก็พ่อ คราวนี้ก็เน็ต นี่ฉันฝันเหรอเนี่ย ตื่น ตื่นสิตื่น ตื่น
โอ้ แกตบหน้าตัวเองทำไม
ไม่มีอะไรค่ะพ่อ เน็ตตายไม่รู้ตัวงั้นเหรอ แล้วเราจะบอกพ่อยังไง
แกเป็นไรอ่ะ ทำไมหน้าเครียดแบบนั้น
ฉันไม่รู้จะบอกแกดีไหมอะเรื่องที่ฉันฝัน ฉันฝันว่าพ่อฉันตาย
พ่อแกตายงั้นเหรอ งั้นมีอะไรอ่ะ
พ่อฉันอะตายไม่รู้ตัว แต่ว่าพอฉันตื่นขึ้นมา พ่อก็ปกติ แต่วันนี้ตายแทน
บ้า แกคิดมากไปเอง
คือฉันไม่รู้อะฉันงงไปหมดแล้วอะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คุยอะไรกันอยู่เหรอ
เมื่อเช้ายังมีขาอยู่เลย แล้วทำไมตอนนี้
แกเห็นปะ พ่อแกก็ปกติดี
แกไม่เห็นจริงๆหรอ ทำไมฉันเห็นคนเดียววะ เฮ้ยโจร หยุดนะ แกไปไหนไม่รอดหรอก เนทพ่อช่วยด้วย พ่อ เนท ฉันฝันอีกแล้วเหรอเนี่ย อะไรกันวะ โอ๊ย ครั้งนี้ไม่ได้ฝัน แล้วพ่อกับเน็ตล่ะ พ่อ เน็ต
แกนั่นแหละที่ตาย ฉันจะบอกแกยังไงดี
ตื่นแล้วเหรอ มากินข้าวสิ กินเยอะๆนะ
ตื่นแล้วไม่เรียกกันเลยนะครับ
พ่อเห็นแกเหนื่อยจากงานศพเจ้าโอพ่อก็เลยไม่ปลุกแก
พ่อครับพ่อปล่อยเจ้าโอไปเถอะอย่ายื้อไว้แบบนี้เลย
แต่พ่อยังทำใจไม่ได้เลยลูก
นี่มันเรานี่
ฉันคงต้องปล่อยแกไปสักที เพราะว่าฉันรั้งแกไว้นานมากพอแล้ว
ไปสู่สุคตินะที่รัก